ม้าลายมาถึงแล้วโซนสัตว์แอฟริกา
อ่านี่ถึงแล้ว สัตว์แอฟริกา อ่าคราวนี้ก็มาถึงโซนสัตว์แอฟริกาแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่า
เย้ โอเค แล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้วโซนสัตว์แอฟริกามีอะไรบ้างคะ
อ่าสัตว์แอฟริกา ในนี้ก็จะมียีราฟม้าลายแล้วก็รวมถึงนกกระจอกเทศด้วยนะครับ
เราเข้าไปดูใกล้ๆ
ได้เลยครับผม
คุณโดคะ
ครับ
ที่นี่มียีราฟกี่ตัวคะ
ตรงนี้เนี่ยจะมีด้วยกันสองตัวนะครับตัวสีดำๆหน่อยที่หลบมุมนั้นเป็นตัวผู้นะครับ
ตัวผู้
ชื่อว่าบีลาเดนนะฮะ
บีลาเดน
อ่าส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมียนั่นตัวขาวๆหน่อยตัวนี้ชื่อว่าน้องตาหวานนะครับ
ค่ะ ทำไมน้องตาหวานได้ชื่อไทยอ่ะ
อ่าเพราะว่าขนตาครับอ่าเขาจะเหมือนเห็นแล้วผู้หญิงเห็นแล้วอิจฉาเลยเพราะว่างอนมาก
อ๋ อ ใช่ยีราฟ ยีราฟเขาจะมีขนตาแล้วก็ตาแบ๊วๆขนตาเยอะๆ
ใช่ครับ อ่า
แล้วม้าลายอะ
ตัวนี้ ม้าลายตรงนี้ก็จะมีด้วยกันสองตัวนะครับส่วนทางด้านในจะมีสามตัว
ค่ะ อ๋อ
อ่านี้เนี่ยปกติมันจะอยู่อย่างนี้อยู่แล้วในธรรมชาตินะฮะจะอยู่เป็นฝูงแบบนี้อยู่แล้ว
ในธรรมชาติอยู่ด้วยกันได้ แล้วยีราฟปกติทานอะไรอะคะ
อันนี้ก็เป็นเป็นใบต้นไม้จากที่บนยอดไม้อย่างเงี้ย
อ๋อก็คือทานจากตรงนี้เลย
อ่า ใช่ครับแล้วก็จะมีเอากิ่งไม้นะครับมาแขวนเพื่อให้มันเนี่ยไม่ต้องก้มกินนะฮะ
อืม อ๋อ
ให้กิน แล้วพวกนี้เนี่ยยีราฟเนี่ยลิ้นจะยาวมากนะครับยาวถึงยี่สิบเอ็ดนิ้วเลย
ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ครับผม เวลามันกินเนี่ยมันจะใช้ลิ้นเนี่ยตวัดลูดออกมากินทั้งนั้นเลย
ดุไหมคะ อืม ดุไหมคะยีราฟ
ดุมากครับ
ดุมาก
ดุมากครับเป็นสัตว์ที่ดุมากเพราะว่าเราจะเห็นหินนะ หินเนี่ยมันแตกเพราะว่ามันเตะนะฮะมันจะใช้แรงเตะ
อ่ะฮะ มัน โอ
เตะ
้
แต่เวลาเวลาคนเลี้ยงเนี่ยเขาจะเข้ามาเขาก็ต้องกันระวังคอยมอง
มันเตะได้ด้วย
เพราะว่ายังไงสัตว์ก็ต้องกลัวคนอยู่แล้ว
เอ๊ะแต่ว่าอย่างคือเราก็เคยเห็นเหมือนกับว่ายีราฟเวลาแบบไป ไป เข้ามาใกล้ๆคนก็
อ๋ออันนั้นก็อันนั้นเขาเลี้ยงครับอันนั้นเขาให้อาหารด้วยมือตัวเองทุกวันทุกวันจนมันคิดว่าเราไม่อันตรายแต่อันนี้เนี่ยมันเราไม่ได้อยู่ใกล้ชิดมันขนาดนั้น
อ๋อ อ๋อ อืม
พอมันเห็นคนมันก็ต้องมีความกลัวบ้างฮะ
อ่าฮะแล้วแล้วม้าลายอะม้าลายดุไหม
ม้าลายไม่ดุครับจะวิ่งหนีอย่างเดียวส่วนมากจะวิ่งหนีครับ
ม้าลายไม่ดุ จะวิ่งหนีอย่างเดียวกลัวคน
ใช่กลัวคนมากแตกต่างจากยีราฟถ้ายีราฟมันเหมือนแบบอารมณ์มันไม่ดีมันก็จะเตะ
อืม เหวี่ยงเหมือนกัน
<laughs> แล้วพลังเตะของมันนี่มหาศาลมากครับ
แล้วม้าลายทานอะไรอะคะ
หญ้าเหมือนกันครับจะเป็นหญ้าที่เราให้
อ๋อแต่ก็เป็นสัตว์ที่แบบทานทานพืชทั้งคู่
กับหญ้าแห้ง อ่าทานง่ายใช่ครับไปทางคู่ทั้งคู่
ทานเยอะไหมคะสอง
ก็วันหนึ่งสี่ห้าโลครับ
โอ้อย่างนี้ทั้งสวนสัตว์นี่คือ
รายจ่ายเยอะมากใช่ครับ
ค่าค่าอาหารสัตว์นี่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแล้ว
ครับผม
การดูแลนอกเหนือจากนี้นะคะนอกเหนือจากการกินมันจะต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษ
ก็ดูแลเรื่องทำความสะอาดครับสะอาดทั้งในคอกกักแล้วก็หน้าสวนสัตว์แสดงด้วย
สัตว์ตรงนี้มันเป็นเหมือนกับสัตว์แอฟริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วด้วยอุณหภูมิของประเทศเรามัน
อ๋อสบายครับอยู่ได้สบายอยู่ที่ต่างประเทศเขาก็ร้อนประมาณนี้ร้อนยิ่งกว่านี้อยู่แล้ว
สบายอยู่ได้เหมือนกัน เราร้อนเท่ากับแอฟริกาเลย
เออเราร้อนประมาณเดียวกัน
เราร้อนเท่ากับแอฟริกาเลย
<laughs>
โอเคเดี๋ยวไปดูสัตว์อื่นดีกว่าค่ะ
ครับผม
ตอนนี้เราก็มาถึงโซนค่างและลิงแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ด้านหลังก็คือค่างห้าสีที่เมื่อสักครู่นี้คุณโดได้บอกว่าเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งเหมือนกันเช่นเดียวกัน
ใช่ครับถือว่าเป็นไฮไลท์เลย
ค่ะ มันเป็นยังไงบ้างอะคะ
อันนี้ ค่างห้าสีเนี่ยมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ลาวแล้วก็เวียดนามนะครับตอนนี้เนี่ยจัดว่าเป็นสัตว์ที่ขึ้นบัญชีแดงหรือว่าใกล้จะสูญพันธุ์นั่นเองนะฮะ
ค่ะ อื ม
ตอนนี้เนี่ยเขาดินเนี่ยที่เป็นไฮไลท์เพราะว่าสามารถเพาะขยายพันธุ์ได้มากที่สุดในโลกนะครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วมันมีห้าสีจริงๆในตัวเดียวกันอ๋อหางจะเป็นสีหนึ่ง
ประมาณสามสิบกว่าตัวฮะ มันมีห้าสีครับในตัวเดียวกันนะฮะ อ่าในตัวเดียวจะมีห้าสี จัดว่าเป็นค่างที่สวยที่สุดในโลกเลย
อ๋อ โอเค
พวกนี้เนี่ยจะกินใบไม้แล้วก็ยอดไม้นะผลไม้สุกเนี่ยกินไม่ได้นะครับกินได้แต่ผลไม้ที่ดิบๆมันเป็นระบบการย่อยของมันไม่สามารถย่อยสุกได้ต้องกินที่ดิบๆเท่านั้น
ค่ะ ทำ อ้าว ทำไมอะคะ อ๋อ อ้าวแล้วมันจะรู้เหรอว่าอันไหนมันรู้ของมันเอง
มันรู้ครับเพราะว่าตอนมาใหม่ๆเนี่ยเราให้ผลไม้สุกกินไปมันก็จะตาย
อ๋อ ตายเลย
ตายเราก็เลยเปลี่ยน
น่าสงสาร ก็เลย
ที่อื่นก็ได้น้อยนะไม่ได้เยอะเท่าเราแต่ถือว่าเยอะที่สุดในโลก
โอ้ ดีค่ะ
อ่าเห็นไหม
อ่า ค่ะ ไปต่อค่ะ และเราก็มาถึงแล้วโซนเสือ
มาโซนเสือนะครับ
ตรงนี้มีเสือกี่ชนิดอะคะ
ตรงนี้อาจจะมีด้วยกัน สี่ชนิดนะครับ
สี่ชนิดซึ่งที่ได้พูดถึงมีตัวที่เพิ่งมาใหม่ใช่ไหมคะเสือ
อ่าจะ ใช่ครับอันนั้นเราเรียกว่าสิงโตขาวนะครับ
สิงโตขาวก็อยู่ในโซนนี้เหมือนกัน
อยู่ในโซนนี้เหมือนกัน
โอเคเราเข้าไปดูดิ
ครับผม
อุ้ยนั่นไง นี่ไงเราเจอแล้วน้องเสืออยู่ทางนี้
อืม
เขาดุแน่นอนอยู่แล้วดุอยู่แล้ว
ดูดูแน่นอนครับ
เขาทานอะไรบ้างอะคะเยอะไหม
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อหมูนะครับน่านี่อันนี้คืออาหารที่ใช้ในกินในแต่ละวัน
นี่ไงตามนี้เมนู เหมือนกับเมนูอะปิ้งย่างเลย เห็นแล้วหิว
<laughs> จะกินเยอะหน่อย
<laughs> ทาน แล้วปกติคือกลางวันเขาจะนอนนะคะ
ใช่ครับเสือปกติมันจะนอนอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเขาจะออกล่ายังไงเขาตอนกลางคืน
อืม แล้วในที่นี่มีกี่ตัวคะ
ตรงนี้เนี่ยจะมีด้วยกันสามตัวนะครับแต่ปกติแล้วเนี่ยเสือจะอาศัยอยู่ตัวเดียวตามธรรมชาติ
อ้าวแล้ว อ๋อ ปกติเป็นสัตว์ที่อยู่
ครับจะอยู่สังคมตัวเดียวตลอดจะพบเป็นคู่ก็คือแม่ลูก
อ๋อ
นะครับจะเป็นตัวเดียวนอนอย่างนี้
อุ้ย เรามีเห็นมีตัวเงินตัวทองเข้ามาอยู่ด้วย เดี๋ยวมันกลายเป็นอาหารขึ้นมาจะทำยังไงเนี่ย โอเค ไปดูกันต่อค่ะ เราก็มาถึงอีกหนึ่งโซนที่เป็นไฮไลท์ของ สวนสัตว์ดุสิตนั่นก็คือนี่เลย
นี่ ตรงนี้ก็คือสิงโตขาวนะครับ
สิงโตขาวทำไมคือมันคือพันธุ์
อ่า เป็นพันธุ์ชนิดพันธุ์ของมันนะฮะ
ชนิดพันธุ์ของมันที่
อันนี้เนี่ยเพิ่งได้มาจากสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับ
มาจากสวนสัตว์ขอนแก่น
อ่าเพิ่งมาได้วันสองวันนี้เองเลย
เป็นเป็น
สัตว์สมาชิกใหม่เลยนะครับตัวนี้
สมาชิกใหม่มีสองตัว
ใช่ฮะ
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวนู้นครับหันหลังให้เรา
ที่หันหลังคือตัวผู้
ชื่อว่าน้องณเดชน์นะฮะ
น้องณเดชน์นะ
อ่าส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวเมียชื่อว่าน้องกอบัว
ยาย่าอ๋อไม่ใช่กอบัว
ตัวนี้เนี่ยอายุหนึ่งปีกับสองปีนะครับ
หนึ่งปีกับสองปีอันนี้ถือว่าโตหรือยังอะคะถ้าอายุอันนี้หนึ่งยัง
อ่าเห็นว่าปี ยังครับเขาอายุเต็มที่สองปีฮะ
สองปี
สองปีจะเริ่มมีแผงคอเราจะเห็นว่าแผงคอเริ่มเริ่มเริ่มออกแล้วจะเริ่มมีนิดนิดหน่อยหน่อย
อ๋อ ตอนเป็นผู้ใหญ่เป็นแมนแมน
อ่าถือว่ายังเด็กอยู่ตอนนี้ยังวัยรุ่นอยู่
ยังเป็นเด็กอยู่ อ่าฮะแล้วส่วนใหญ่เขาจะชอบนอนกันอย่างนี้หรือว่า
ใช่ครับกลางวันจะเป็นแบบว่าสัตว์ที่เกียจอยู่แล้วก็จะนอนแต่หิวเมื่อละจะล่าเมื่อหิวเท่านั้น
กลางวันจะนอน สัตว์ขี้เกียจอยู่แล้ว ค่ะเราจะเห็นน้องเขา
แต่ อ่าอันนี้เป็นการเป็นมะพร้าวนะครับเป็นมะพร้าวแห้ง
กัดอะไรอยู่ อ่าฮะ
แต่ที่เขากัดเนี่ยเราคือเราเนื้อเนี่ยทามะพร้าวไว้ เพื่อให้มีกลิ่นเนื้อเขาจะได้นั่งกัด
อืม ก็เหมือนสัตว์ที่ชอบกัดด้วยกัดที่กัดแมวอ่า
อ่าเหมือนแมวแหละครับเหมือนแมวแมวต้องคอยกัดนู่นกัดนี่นะ
และนิสัยของสิงโตเสือแมวนี่จะมีความคล้ายกัน
มัน คล้ายกันครับเพราะเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกัน
แต่ว่ามันก็จะดุกว่าเยอะเลยแค่นั้นเอง
จะดุกว่าเยอะเขาจะตัวใหญ่มากกว่าครับตัวใหญ่กว่าแต่นิสัยคล้ายๆกันใกล้เคียงกัน
อืม น่ารักดี
<laughs> ลองไปจับดูไหมฮะ
ฮะ
<laughs>
จะดีเหรอ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นดีกว่าไม่จับ
ครับ คุณลิซ่าครับตอนนี้ครับมาถึงสัตว์ดาวเด่นของสวนสัตว์ดุสิตของเรานะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นฮิปโปโปนะครับก็คือ
ฮิป โปโป
แม่มะลินั่นเองนะฮะ
แม่มะลิ
ตอนนี้เนี่ยแม่มะลิเนี่ยมีอายุมากที่สุดในประเทศไทยเลยก็คือ สี่สิบเก้าปีสิบเอ็ดเดือนกับอีกสามวันนะครับ
สี่สิบเก้าปีสิบเอ็ดเดือน สามวัน
ครับผมนี่
โอ้
เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงทางด้านนู้นดีกว่านะครับ
นั่นไง แม่มะลิฮิปโป คุณโดคะตัวไหนคือแม่มารีคะ
อ่าแม่มะลินี่ตัวดำๆด้านนี้เลยครับผมนี่ครับอ่า
ตัวนี้อะคะอายุสี่สิบเก้าป
อ่าแม่มะลิอายุสี่สิบเก้า
ี อายุมากที่สุดในประเทศไทยปกติฮิปโปโปจะมีอายุประมาณเท่าไหร่
ในประเทศไทยครับ อ่าถ้าปกติแล้วตามธรรมชาติมีสี่สิบปีครับอายุสี่สิบปี
สี่สิบ โอ้นี่ก็อยู่มาเกินมาสี่สิบเก้าแล้ว
แต่แม่มะลิ ครับผมเกิดมาเก้าปี
โอ
ก็ถ้าเทียบกับ้อายุคนก็น่าจะแปดสิบเก้าสิบปี
โอ้แล้วแม่มารีเขามีมีลูกไหม
จะเห็น แม่มะลิเนี่ยมีด้วยลูกด้วยกันสิบสี่ตัวแล้วนะครับ
สิบสี่ตัว
ครับผม
อยู่ไหนหมดแล้วอะคะสิบสี่ตัว
อยู่ตามสวนต่างๆแล้วก็อยู่ต่างประเทศตัวหนึ่ง
อ๋อ อ๋ออยู่แต่ได้ไปอินเตอร์ตัวหนึ่งด้วยปกติฮิปโปโปนี่ฮิปโปนี่คือต้องดูแลยังไงอะคะต้อง
ใช่ฮะ เช้ามาเนี่ยเราก็จะล้างบ่อนะครับเราจะเห็นว่าน้ำเนี่ย
ค่ะ
จะมีแต่อุจจาระมันเต็มเลยเพราะว่าการอุจจาระของฮิปโปเนี่ยคือการประกาศอาณาเขตนั่นเอง
อืม อ
เช้ามาเราก็จะดูดน้ำออกแล้วก็จะขัดบ่อให้สะอาดตลอดเวลานะฮะ
ืม อ่าฮะ
แล้วก็จะเติมน้ำใหม่ลงไป
ค่ะ
แล้วก็ฮิปโปก็จะกินเป็นสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารโดยหลักเลยครับ
กินพืชอ่าฮะ แล้วก็คือปกติทานเยอะไหมคะแต่ละวัน
วันหนึ่งเนี่ยประมาณสี่สิบโลฮะ
โอ้สี่สิบโลใบที่ฮิปโปทานนี้คือ
ใช่ อันนั้นคือหญ้าครับหญ้า
อ๋อหญ้าหญ้าทำทั่วไปนี้ใช่ไหม
ฮะ ใช่ครับหญ้าที่ปกติทั่วไป
อ๋อ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวอื่นดีกว่า